หลังเดินทางไปตรวจเยี่ยมกำลังพลกองเรือเฉพาะกิจปฏิบัติการระยะไกลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิชกล่าวมอบนโยบายการเตรียมความพร้อมของกำลังพลโดยเชื่อว่ากำลังทางเรือเป็นเครื่องมือทางทหารของรัฐบาลที่จะก่อให้เกิดการเจรจาโดยสันติบนพื้นฐานกฎหมายและข้อตกลงระหว่างประเทศค่ะ
ผมได้ไปตรวจเยี่ยมกำลังพล ที่พร้อมจะปฏิบัติการส่งกำลังเป็นกองเรือเฉพาะกิจปฏิบัติการระยะไกลนะครับ ความพร้อมต่างๆเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือของรัฐบาล ในการที่จะใช้ เพื่อการเจรจาเพื่อสันติภาพนะครับ กำลังที่เราเตรียมไว้ผมเน้นย้ำนะครับว่าสามารถ เป็นเครื่องมือของรัฐบาล ในการ รักษาสันติภาพได้ครับ
ระหว่างเข้าตรวจความพร้อมด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์และยานพาหนะที่ปฏิบัติการกลางสะพานเครื่องหนุนมั่นแบบเร่งด่วนหรือว่า เอ็ม เอฟ วี นะครับ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติประจำของหน่วยทหารช่างสนาม กรมทหารราบเฉพาะกิจ กองพันทหารช่างที่สอง กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ครับ ด้านพันเอกชัยณรงค์กาศรีผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์ ผู้บังคับการกรมทหารราบเฉพาะกิจย้ำนะครับให้กำลังพลอยู่ในสภาพที่มีความพร้อมสมบูรณ์ สามารถใช้งานรองรับภารกิจตามแผนป้องกันประเทศ และรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนครับ
ขณะที่พลโทณรงค์ฤทธิ์คัมภีระผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษสั่งการให้กองพลรบพิเศษที่หนึ่งเตรียมความพร้อมเพื่อสนับสนุนภารกิจกองทัพบกในการใช้กำลังทางด้านทิศตะวันออกหลังมีสถานการณ์ความขัดแย้งและทำให้มั่นใจได้ว่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทันทีเมื่อได้รับคำสั่งจากกองทัพบกค่ะมีทั้งการฝึกทบทวนการตรวจสอบการใช้อาวุธปืนหลักรองการฝึกทบทวนการลาดตระเวนและรูปขบวนการเคลื่อนที่การเจาะเข้าสู่ที่หมายการติดตั้งและใช้อุปกรณ์ระเบิดทำลายการใช้ระเบิดทำลายเจาะเข้าสู่ที่หมายและเข้าสู่เป้าหมายค่ะ และกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีตรวจความพร้อมรบและซักซ้อมแผนป้องกันฐานบินเต็มรูปแบบภายใต้การบัญชาการอย่างใกล้ชิดของผู้บังคับบัญชาระดับสูงกำลังพลทุกนายอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกชิ้นเครื่องบินรบทุกหมู่บินพร้อมปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยและดูแลความปลอดภัยของประชาชนค่ะ